ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้แอดมินได้ทำคลิปคอมเมนต์ของชาวเวียดนามไปหลังจากที่กองทัพอากาศไทยเลือกเครื่องบินขับไล่ Gripen E/F ของสวีเดนแทนที่เครื่องบินขับไล่ F-16 AB ของสหรัฐอเมริกาสำหรับในคลิปนี้แอดได้ไปเจอคลิปจากสื่อของญี่ปุ่นมาครับก็เป็นเรื่องเดียวกันเลยเข้าไปส่องคอมเมนต์นะครับดูว่าเขาคุยอะไรกันบ้างชาวญี่ปุ่นพวกเขาจะมีมุมมองอย่างไรกับการที่ไทยเลือกเครื่องบินขับไล่ Gripen แทนที่เครื่องบินขับไล่ F-16 นะครับติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ทางช่องสมรภูมิคอมเมนต์ครับก่อนจะไปรับชมเรื่องราวก็อย่าลืมกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก้าวไปให้ถึง 50,000 sub ให้ได้ภายในปีนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่ากองทัพอากาศไทยเลือกจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ Gripen JAS 39 Gripen EF ให้เข้าบรรจุในฝูงบินขับไล่โจมตีฝูงใหม่เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่ F-16AB หลังจากที่เครื่องบินขับไล่ F-16AB ซึ่งประจำการมานานมากกว่า 36 ปีนะครับกองทัพอากาศไทยจึงได้มีการจัดหาเครื่องบินขับไล่แทน F-16 ที่ปลดประจำการบางส่วนเพื่อบรรจุประจำการในฝูง 102 กองบิน 1 โคราชทางสื่อญี่ปุ่นเองเขาก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับโดยช่อง YouTube Military Channel Military Report ของญี่ปุ่นเขาก็ได้พาดหัวชื่อคลิปวิดีโอเอาไว้ว่าหลังจากปฏิเสธ F-35 กองทัพอากาศไทยได้เลือกเครื่องบินขับไล่ Gripen EF ของสวีเดนมาทดแทนสื่อญี่ปุ่นเขาบอกว่ากองทัพอากาศไทยประกาศเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมว่าจะนำเครื่องบินขับไล่ SAAB JAS 39 Gripen EF ที่ผลิตในสวีเดนมาใช้เป็นรุ่นต่อจากเครื่องบินขับไล่ F-16AB รุ่นเก่าสัญญาดังกล่าวยังไม่ได้มีการลงนามอย่างเป็นทางการและยังไม่ได้เปิดเผยระยะเวลาการส่งมอบและมูลค่าสัญญากองทัพอากาศไทยมีแผนที่จะจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เพื่อมาทดแทน F-16 ตั้งแต่เดือนมกราคม 2022 ในการคัดเลือกครั้งนี้กองทัพอากาศไทยได้แถลงการว่า JAS 39 Gripen EF สามารถตอบสนองข้อกำหนดของหลักยุทธศาสตร์ทางทหารและกลยุทธ์ของกองทัพอากาศได้และประกาศว่าใช้เวลาตัดสินใจนานกว่า 10 เดือน นอกจากนี้รุ่นล่าสุดของ F-16 อย่าง F-16 Block 70 ก็เป็นหนึ่งในผู้เข้ารอบเช่นกัน แต่หลังจากผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวดแล้ว Gripen EF ก็ได้รับชัยชนะอย่างไม่มีการเปิดเผยจำนวนเครื่องบินที่จะจัดหาอย่างเป็นทางการ แต่แผนเบื้องต้นคือการส่งมอบ Gripen จำนวน 12-14 ลำ โดยการส่งมอบจะแบ่งเป็น 2 งวด กองทัพอากาศไทยจัดหา F-16 ทั้งหมด 59 ลำ ระหว่างปี 1988 ถึงปี 2005 และเชื่อว่ายังคงมี F-16A ที่นั่งเดี่ยว 36 ลำ และ F-16B 2 ที่นั่ง 14 ลำ ที่ยังประจำการอยู่ โดยเครื่องบินที่จัดหาในช่วงทศวรรษ 1980 นั้น มีกำหนดปลดประจำการในปี 2028 และ Gripen จะเป็นเครื่องบินรุ่นต่อจากเครื่องบินเหล่านี้ นี่ก็เป็นเรื่องราวจากสื่อของญี่ปุ่นนะครับ จากเรื่องราวนี้ก็ได้มีชาวญี่ปุ่นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้มากมายนะครับ คนแรกนะเขาบอกว่าอเมริกาจำหน่ายอุปกรณ์ทางทหาร แต่อยู่ภายใต้ข้อจำกัด และความสามารถบางประการเท่านั้น จีนไม่เพียงแต่จำหน่ายยุทโธปกรณ์ แต่ยังถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตมายังไทยอีกด้วย เช่นเดียวกับสวีเดน การซื้ออาวุธของไทยไม่ได้อยู่ที่การเลือกพันธมิตร ประเทศไทยต้องการเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ และต้องการเป็นอิสระมากที่สุด คุณต้องการข้าวสำเร็จรูป หรือต้องการทราบวิธีการปลูกข้าวของคุณเอง มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาครับ คอมเมนต์นี้ค่อนข้างยาวครับ ยาวจริงๆนะ ประมาณ1หน้ากระดาษเลยนะครับ เขาบอกว่าฉันเห็นข้อมูลนี้จากการประกาศของกองทัพอากาศไทยว่า พวกเขาเลือก Gripen EF เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ที่จะได้ดูอดีตนักบิน F-16 B-15 และ Gripen CD ของไทย แบ่งปันมุมมองของพวกเขาเกี่ยวกับเหตุผลที่ไทยเลือก Gripen E โปรดทราบว่ากองทัพไทยใช้เวลา 10 เดือนในการตัดสินใจเรื่องนี้ และมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครกับเครื่องบินทั้งสองประเภท เนื่องจากยังคงใช้งานอยู่ในฝูงบิน ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคิดไว้จากสิ่งที่เขาพูดประเด็นสำคัญที่กำหนดคือระบบอากาศยานและสงครามอิเล็กทรอนิกส์สำหรับความต้องการในปัจจุบันและอนาคตของประเทศไทย เขากล่าวว่า F-16 มีพลังงานมากกว่าและน่าตื่นเต้นกว่า Gripen แต่ก็ไม่มากนัก เขายอมรับว่าข้อกำหนดในการรบในปัจจุบันเปลี่ยนไป และการพึ่งพาความสามารถในการต่อสู้แบบประชิดตัวแบบดั้งเดิมเพียงอย่างเดียว จะทำให้มีโอกาสเอาตัวรอดในสนามรบน้อยลงแผนกสงครามอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ของกองทัพอากาศไทยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับความสามารถใหม่ที่สถาปัตยกรรมและระบบนิเวศของ Gripen มอบให้ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ สวีเดนมอบความสามารถในการเรียนรู้และกำหนดการพัฒนาซอฟต์แวร์ให้กับกองทัพอากาศไทย ซึ่งจะปรับให้เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพอากาศไทยได้เอง ตัวอย่างเช่น เครื่องมือ EWR เรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า SAAB ไม่ได้จัดหาฐานข้อมูลสำหรับการระบุสัญญาณให้กับประเทศไทย แต่ได้สอนวิศวกรของกองทัพถึงวิธีการสร้างฐานข้อมูลของตนเอง F-16 ก็มีเครื่องมือนี้เช่นกัน แต่เครื่องมือเหล่านี้มาในรูปแบบซอฟต์แวร์ที่คุณไม่สามารถอัปเดตได้ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการปรับแต่งและการกำหนดตนเอง เทคโนโลยี EWR หรือ Jamming ที่กองทัพพบว่าจำเป็นสำหรับความปรารถนาที่จะเป็นเลิศทางอากาศในภูมิภาค พวกเขากำลังมุ่งเน้นไปที่สงครามดิจิทัลและอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งกองทัพอากาศ กองทัพเรือ และกองทัพบกสามารถแบ่งปันข้อมูลลิงก์ที่ปรับแต่งตามความต้องการของพวกเขาได้ นอกจากนี้การพัฒนาระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์สำหรับกองทัพอากาศยังถือเป็นความสามารถที่จำเป็นที่ไม่ควรมองข้าม เครื่องบิน F-16 ก็ไม่เลวทีเดียว เพราะเหตุใดเครื่องบินรุ่นนี้จึงขายได้มากกว่า 6,000 ลำทั่วโลก แต่เมื่อพิจารณาจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป การมาถึงของภัยคุกคาม และเทคโนโลยีใหม่ๆ ระบบอากาศยาน และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบิน Gripen E จึงเหมาะสมกับความต้องการของประเทศไทยมากกว่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่าฉันคิดว่ากริปเพนเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องมากกว่า F-35 จากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาก็เสริมว่าราคาและค่าบำรุงรักษาต่ำกว่า คนถัดมาครับเขาเสริมต่อไปว่าฉันคิดว่ายังมีข้อกังวลว่าการนำ F-35 เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะทำลายสมดุลอำนาจด้วยพื้นที่ดังกล่าวไม่มั่นคงนักไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นและยังเกิดรัฐประหารความขัดแย้งภายในประเทศบ่อยครั้งอีกคนครับกล่าวต่อไปว่าค่าบำรุงรักษาเครื่องบิน F-35 นั้นสูงเกินกว่าที่ไทยจะรับไหวเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจถึงแม้ว่าไทยจะมีเครื่องบิน F-35 ก็คิดว่าจะไม่สามารถแข่งขันกับมหาอำนาจอื่นๆได้หากไม่สามารถอัปเดตเองได้นอกจากนี้เครื่องยนต์ของเครื่องบิน F-35 ยังมีปัญหาอีกด้วยและคนนี้ครับเขาบอกว่ามีคนญี่ปุ่นจำนวนมากที่เป็นแฟนของกริปเพนฉันสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ชอบราฟาเอลฉันคิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีกว่า F-35 จากนั้นครับคนต่อมาก็ได้ตอบต่อไปว่าฉันคิดว่ากริปเพนนั้นดีเพราะว่ามันสามารถรับมือกับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้นอกจากนี้มันยังดูเท่ด้วยความคิดเห็นถัดมาคุณสามารถซื้อกริปเพนได้จำนวนมากด้วยงบประมาณที่คุณมีสำหรับ F-35 จากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาเขาได้ตอบกลับว่าราคาของ E-Gripen สูงขึ้นอย่างมากดังนั้นจึงไม่สามารถซื้อได้ในราคาประมาณ 1.2 เท่าของ F-35 จากนั้นครับมีชาวไทยได้เข้ามาอธิบายว่าไม่จริง F-35 ราคาเทียบเท่ากับ Gripen E ด้วยซ้ำเนื่องจาก Economy of Scale Gripen E นั้นไม่เหมือนกับ Gripen CD มันไม่ถูกราคาเต็มอยู่ที่ 135-140 ล้านดอลลาร์ในขณะที่ F-35 1 ลำอยู่ที่ 150 ล้านดอลลาร์จากนั้นครับชาวไทยอีกคนก็ได้เสริมต่อไปว่าไม่เป็นความจริงเลยที่ F-16V ที่นำเสนอให้ประเทศไทยมีราคา 94 ล้านเหรียญสหรัฐในขณะที่ JAS 39E มีราคาอยู่ที่ 85 ล้านเหรียญสหรัฐเป็นไปไม่ได้ที่ F-35A จะมีราคาถูกกว่า F-16V และจะชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อวิเคราะห์ต้นทุนตลอดอายุการใช้งานความคิดเห็นถัดมาครับเขาบอกว่าคุณคงจะไม่ไปทำสงครามกับประเทศที่มีเครื่องบิน F-35 ดังนั้นเครื่องบินขับไล่ที่มีพร้อมใช้งานอาจจะดีกว่าถัดมาครับกัมพูชาเป็นสถานที่สมมุติแห่งเดียวเท่านั้นจริงหรือไม่ว่าจะอย่างไรก็ย่อมดีกว่าถ้ามีเครื่องบินที่ราคาถูกกว่า F-35 คอมเมนต์นี้แอดก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจากคอมเมนต์นี้ก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่าอาจจะเป็นเวียดนามและพม่าด้วยส่วนอีกคนเขาบอกว่าคงจะดีถ้าประเทศกำลังพัฒนาเข้ากันได้ดีส่วนคนถัดมาครับเขาเสริมว่าประเทศเพื่อนบ้านนอกเหนือจากกัมพูชามีกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งพอสมควรถัดมาครับเมื่อพิจารณาจากขนาดเศรษฐกิจของประเทศแล้วผมคิดว่ากริปเพนเป็นทางเลือกที่ถูกต้องจริงอยู่ที่ F-35 จะไม่สามารถแข่งขันในการฝึกซ้อมทางทหารกับจีนได้และการอยู่ใกล้ชิดกับจีนก็หมายความว่าเขาไม่กังวลเรื่องการถูกโจมตีจากเครื่องบินล่องหนอีกต่อไป ส่วนคนถัดมาครับเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่มั่นคงต่างจากอาร์เจนตินาเมื่อพูดถึงความไม่มั่นคงภายในประเทศในทางกลับกันอาร์เจนตินาเคยอยู่ในสภาวะที่เลวร้ายถึงขนาดที่ไม่สามารถใช้เครื่องบินขับไล่ได้อย่างเหมาะสมดังนั้นในแง่ของอันตรายต่อกองทัพอากาศไทยจึงดีกว่าต่อมาครับไทยซื้ออุปกรณ์ทางทหารจากจีนจำนวนมากอย่างเช่นเรือพิฆาตดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาไม่สามารถขาย F-35 ให้ไทยหลังจากตัวอย่างของตุรกีถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่านับตั้งแต่มีการนำมาตรการพรางตัวมาใช้ Gripen E ซึ่งเน้นการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่แย่คนถัดมาบอกว่าหากคุณซื้อ F-35 ราคาหลังการซื้อจะสูงมากพวกเขาจะบังคับให้คุณเปลี่ยนเครื่องยนต์และหากคุณปฏิเสธการอัปเดตจะสิ้นสุดเพียงแค่นั้นส่วนคอมเมนต์ถัดมาครับเขาเสริมต่อไปว่าหากเป็นเรื่องเงินคงมีประเทศบางประเทศที่ยินดีจะจ่ายความคิดเห็นถัดมาบอกว่าอาจเป็นไปได้ว่าประเทศไทยไม่เคยคิดจะซื้อ F-35 เลยตั้งแต่แรกไม่ต้องสงสัยว่ากริพเพนเหนือกว่าแม้กระทั่งเมื่อเปรียบเทียบต้นทุนการบำรุงรักษาหลังการซื้อดังนั้นประเทศไทยอาจต้องการเพิ่มจำนวนเครื่องบินที่จัดหาโดยขอใช้งบประมาณสูงต่อมาครับไทยซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนไม่สามารถหาเครื่องบิน F-35 หรือ F-16 ได้จึงได้แต่ถกเถียงกันระหว่างราฟาเอลกับกริพเพนในกรณีนั้นพวกเขาคงเลือกกริพเพนซึ่งมีประวัติอันยาวนานส่วนคนต่อมาเขาก็บอกว่าฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องบินขับไล่แต่ฉันคิดว่ากริพเพนเป็นเครื่องบินที่ดีที่สุดสำหรับประเทศกำลังพัฒนาขนาดเล็กถัดมาครับก็บอกว่าเนื่องจากเครื่องบิน F2 ของญี่ปุ่นจะหมดอายุการใช้งานในอีกไม่ถึง10 ปีข้างหน้าการนำเครื่องบินกริพเพนรุ่นที่พัฒนาขึ้นร่วมกันจึงถือเป็นความคิดที่ดีใช่หรือไม่การที่ญี่ปุ่นจะเป็นผู้นำในการพัฒนาร่วมกับสหราชอาณาจักรหรืออิตาลีนั้นเป็นเรื่องยากและต้นทุนก็มีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วดูเหมือนว่าเครื่องบินกริพเพนที่มีต้นทุนการดำเนินงานต่ำจะเป็นทางออกที่สมเหตุสมผลที่สุดสำหรับการพัฒนาใหม่ๆนั้นดูเหมือนว่าการซื้ออาวุธจำนวนมากที่ไม่บรรทุกมนุษย์อย่างเช่นโดรนจะดีกว่าเนื่องจากอัตราส่วนประชากรระหว่างญี่ปุ่นกับศัตรูสมมติอย่างจีนนั้นสูงกว่าอัตราส่วนของประชากรรัสเซียและยูเครนและสงครามที่มนุษย์ต้องตายลงก็จะยุติลงอย่างรวดเร็วแม้แต่สหรัฐอเมริกาเองก็ไม่ได้มีประชากรจำนวนมากเช่นกันเป็นเรื่องโง่เขลาที่จะใช้ต้นทุนในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อไปเพื่อซื้อเครื่องบินที่มีคนขับมาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดมาเขาก็บอกว่าฉันหวังว่าญี่ปุ่นจะนำกริพเพนมาใช้เช่นกันซึ่งจากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้ตอบกลับว่าฉันสงสัยว่ากริพเพนจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ที่เราต้องต่อสู้กับจีนโดยตรงด้วยทหารจำนวนน้อยและทั้งหมดนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นนะครับที่ได้เข้ามาพูดถึงกองทัพอากาศไทยที่เลือกเครื่องบินขับไล่กริพเพนแทนที่เครื่องบินขับไล่ F-16 หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ